ประธานกกต.ก็ได้มีการเปิดเผยถึงการกระทำความผิดตามพรบประชามติที่มีการดำเนินคดีอาญาแล้ว สิบเอ็ด ราย สิบเอ็ด เรื่องด้วยกันนะคะ พร้อมกับเผยว่าประชาชนนั้นมีการตอบรับแอปตาสับปะรดดีที่ช่วยแจ้งเบาะแสมากถึง เจ็ดสิบสี่ เรื่องค่ะ นายสุภชัยสมเจริญประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผยถึงความคืบหน้าในประเด็นร้องเรียนการทำความผิดตามพระราชบัญญัติหรือพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าขณะนี้มีประชาชนทยอยแจ้งเบาะแสการกระทำผิดผ่านแอปพลิเคชันตาสับปะรดอย่างต่อเนื่องแล้ว เจ็ดสิบสี่ เรื่อง รวมถึงได้รับแจ้งจากหน่วยข่าวตามพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศอีก เจ็ดสิบหก เรื่องทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนของกกต.กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยได้มีการดำเนินคดีอาญากับผู้ที่กระทำผิดในแต่ละท้องที่แล้ว สิบเอ็ด เรื่อง อยู่ระหว่างการตรวจสอบของกกต.อีก ห้า เรื่อง ทั้งนี้ประธานกกต.ยังกล่าวถึงการรณรงค์การออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ว่ากกต.ได้เร่งดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทุกช่องทาง ทั้งสื่อทางโทรทัศน์ วิทยุหนังสือพิมพ์ สื่อออนไลน์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ และสื่ออื่นๆ เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนเดินทางออกมาใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ให้มากที่สุดตามเป้าหมายที่วางไว้ก็คือร้อยละแปดสิบค่ะ